ว่าไงจ๊ะสาวๆ และจะหนุ่มๆก็ได้นะ
ยายจ๋าตากลัว โอ้โห มึงต้องขนาดไหนเนี่ยทำให้คุณตากลัวได้เนี่ยเฮ้ย
และสำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปองถูกๆก็นี่เลยเพจพ่อมด
โอ้ยเจ็บ
Clever Pay
เจ็บ
สะดวกปลอดภัยรวดเร็วไว้ใจแค่เป็น ID เท่านั้น
เจ็บ
จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างถ้าอยากเติมคูปองแบบ1,000ฟรีๆก็มาที่ห้องเราสิ
ช่วยกูด้วย
เฮ้วันนี้จะมีสาวๆแบบไหนรออยู่นะ
สวัสดีค่ะพี่โอเมนโอ้ย
อ้าวสวัสดีครับน้องฉี
นี่ไงหมัดซาลาเปาจี้
อ๋อยินดีที่รู้จักนะครับ อาจจะเป็นการเสียมารยาทสักหน่อยแต่ขออนุญาตนะครับ
โอ้ย เดี๋ยวกูว่าไม่ใช่ละมึงจะเป็นลูกรักเจ้าของช่องเกินไปแล้วฉีมากไอ้ยที่กับคนอื่นนี่ ไม่พูดดีกว่าเฮ้ยกลัว
โอ้พุ่มหญ้านี้โอ้ซาดิสโอ้
สับเลยอีกไอ้โอ้ นี่ไง
จับครึ่งเลยดึงคนเลยโอ้ยา
มาซาลาเปา
ซาดิส come on
ไอ้นี่ไงนี่หมัด
โอ้
สวยมากเลยครับฉีเป็นการต่อ
ซาลาเปาโอ้ย ได้
skill ที่สวยมากเลยครับ
ไปแล้วค่ะ
ส่วนซานิสก็โอ้
กูว่ามันไม่ยุติธรรมอ่ะเสียงที่มันทำกับคนอื่นกับเสียงที่มันทำกับกูกูว่ามันไม่ใช่อ่ะ
โอ้เนี่ยโอ้ซาดิสโอ้นั่นแหละจับขึงและดึงคน
เฮ้ยมึงอีกแล้ว อย่านะ
นั่นแหละซาดิสตีฉันแรงๆเลยซาดิสโอ้
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
อย่า
ใครก็ได
ตีฉันแรงกว่านี้ซาดิสจะหนีไปไหนตีฉันแรงๆกว่านี้โอ้อย่าโอ้สุดยอดไปเลยป้อม
้ จบเกมนี้มึงสั่งรื้อป้อมเลยนะไม่งั้นป้อมนี้เสร็จมันแน่
โอ้แถวนี้จะมีใครสักคนโอ้
อย่ามายุ่งกับป้อมตูนะ
นั่นไงจับขึงและดึงขนโอ้ซาดิสนั่นแหละฟาดฉันแรงๆแรงกว่านี้อีก นั่นแหละ
ไอ้คลิป
ขวัญกูเสียแล้วเนี่ย
ฆ่าได้ยังไงให้เสียขวัญวะน่ะ
อย่านะฉีอย่าวิ่งไล่แบบนี้สิ
จะหนีไปไหนคะ
มันไม่ดีนะเดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเข้ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จะหนีไปไหน
โอ้โดดผิด
ฉีโอ้
โอ้
ขอโทษนะแต่พี่จำเป็นนะพี่ขอโทษนะ
ไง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 
เลยซาดิสแล้วซาดิสเลย
ไปแล้ว
เบลดำเบลดำซาดิสจะหนีไปไหน
โอ้ฉีไม่นะ
ฝังสวยมากเลยเบลดัม
ไม่เป็นไรกูเข้าใจเพราะกูก็กลัว กลัวเราเหรอเบลดำใบหน้าที่กลัวนั้นมันน่ารักมากเลยอะโอ้
โอ้ยโอ้ ย ช่วยกูด้วย ช่วยแทงด้วยอ่ะ
โอ้ โอ้ เฮ้ย
กูยอมเจอโฟเรน5ตัวหรือไม่ก็ไฮยาเตะ5ตัวก็ได้แต่อย่าจับกูมาเจอไอ้นี่อีกได้โปรด
โอ้นั่นป้อม ป้อมจ๋าโอ้อิกกี้โอ้สาวสวยของพี่โอ้อิกกี้
เฮ้ยป้อมใครไอ้ ทำอะไรนะนี่ไง
อิกกี้สุดยอดไปเลยอิกกี้โอ้
ไอ้ เดี๋ยวโอเมนที่มึงตีอยู่เมื่อกี้อะฉี่นะด้า
เอ้าจริงเหรอขอโทษนะฉีพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ค่ะ
โอ
โก้โกวา
ให้ยาเตะจับขึงและดึงขนโอ้นี่มัน
ช่วยกูด้วยโดน หนีไป
รสชาติของนินจา
โรคจิตตายแล้วกูใส่ฟอร์เรนเลยฟอร์เรนกูไม่กลัวกูกลัวโรคจิต
โอ้รสชาติของนินจามันถูกปากข้ายิ่งนักจับขึงและดึงขนแล้วโอ้
โกโกวา ช่วยกูเลย ช่วยกูเลยอย่า
โอ้ โอ้ย สุดยอดไปเลยเตะ
ตายแล้ว
สุดยอดไปเลยกลับมาดิโอ้
กูจะฝึกได้ไหมเนี่ย
มีความสุขเหลือเกิน
นี่เบลดัมเดินระวังมึงเห็นโรคจิตไหมเนี่ย
โอ้เบลดำกูดับคน
เฮ้ย มึงจะเปิดมันก่อนไม่ได้นะเพื่อน
ฟังเลย
ถอย
ถอย
ตื่นขึ้นมาโอ้ย
จับถึงแล้วดึงขน
กู
ใคร
กูก็
โดนช่วย
วะเนี่ยโอ้สา
โดนโอ้
ด้วย
ธิตเอง
ย
ช่วยด้วย
เหรอโอ้สุดยอดไปเลยเยี่ย
เบลดัมทำอะไรไปเปิดมันก่อนทำไม
มึงไม่เคยได้ยินเหรอมันต้องเปิดตัวอันตรายก่อนสิวะฟอเรนช่างมั่งเปิดไอ้นี่ก่อนเลยน่ากลัวชิหาย
สุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงาม
Yes
Yes
แพ้แล้วเว้ยในที่สุดกูก็แพ้สักทีเกมจบสักที
จบเกมนี้กูลบเกมทิ้งมั่งเลย
จบเกมนี้กูทำบุญ18วัดอะคอยดู
ฮะ ทุกคนเป็นอะไรกันหมดเหรอฉีไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้น
แหมหล่อนก็พูดได้สิก็หล่อนลูกรักเจ้าของช่องนี่แล้วดูมันแกล้งพวกตูสิ
จบเกมนี้กูลบเกมทิ้งโหลด Free Fire มาเล่นยังจะดีกว่าตัวบ้าเลยน่ากลัวชิหายเลย